ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับ
เชิญครับเชิญครับ
เพราะได้รับเกียรติจากท่านกรรมาธิการ ท่านเรืองไกรต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านครับได้ กล่าว ในถ้อยคำการอภิปราย ได้พูดชื่อผมชัดเจนและกล่าวไปพาดพิงถึงพรรคเพื่อไทย ในประเด็นที่ผมได้อภิปรายไว้เมื่อวาน นะครับเรื่อง มีข้อเสนอแนะว่าการจัด งบกลาง หนึ่ง หมื่นหกพันสามร้อย ล้านของกรรมาธิการที่ไปเพิ่มเติมเนี่ย ชัดเจนในวัตถุประสงค์ แต่ถ้าจะให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมก็เสนอแนะในนามกรรมสมาชิกคนหนึ่งว่าควรจะเอาไปซื้อวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพื่อจะได้ มีความชัดแจ้งในวิธีการใช้ไม่ต้องไปอธิบายใคร อันนี้คือข้อเสนอแนะของสมาชิกครับ ประเด็นข้อห่วงใยว่าผมเองจะไปก้าวล่วงนะครับ ไม่ทราบวิธีการงบประมาณหรือไม่อันนั้นก็เป็นดุลยพินิจของ ท่านกรรมาธิการนะครับผมไม่ได้ไปก้าวล่วง ท่านจะไม่ได้ใช้อย่างนั้นก็คงได้ แต่ผมมั่นใจนะครับว่าการเสนอแนะของสมาชิกรวมทั้งข้อสังเกตของกรรมาธิการที่จะเขียนนะครับ ส่งไปให้ฝ่ายปฏิบัติปฏิบัติเนี่ย มันเป็นลักษณะการถ่วงดุลระหว่างฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ เราสามารถเขียนในข้อสังเกตเราได้เลยนะครับว่า ต้องการให้รัฐบาลไปดำเนินการอย่างไร ส่วนจะทำหรือไม่ทำอย่างไรเนี่ย มันเป็นสภาพบังคับทางการเมือง แน่นอนครับไม่มีสภาพบังคับทางกฎหมายเพราะเป็นลักษณะถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน แต่จิตสำนึกความรับผิดชอบ ระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายการเมืองและต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนั้นคือข้อบังคับที่ยิ่งใหญ่ครับ ถ้าข้อเสนอแนะผมถือว่าเป็นการไปละเมิดวิธีการงบประมาณนะครับพรรคเพื่อไทยนำไปเผยแพร่และไปก้าวล่วงในสิ่งที่ท่านพูดไว้เนี่ย ผมก็ต้องขอชี้แจง ว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ย ผมมั่นใจว่าวิธีการงบประมาณ การอภิปรายของผมมัน ไม่มีถ้อยคำใดๆที่จะไปขัดหรือแย้ง บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ กฎหมายที่เกี่ยวข้องแม้แต่ข้อบังคับของรัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรของเราผมมั่นใจครับ ผมมั่นใจว่าไม่เสียหาย แต่ผมจำเป็นต้องชี้แจงเพื่อให้สภาแห่งนี้ได้บันทึกเอาไว้นะครับ ถ้าจะเอาเหตุนี้ ไปกล่าวหาผม กล่าวหาสมาชิกเพื่อไทยว่าทำผิดรัฐธรรมนูญอะไรก็ดีเนี่ยยินดีครับ ยินดีเลย ถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ผมออกจากตำแหน่งจากเรื่องนี้นะ ผมจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับวิธีการ ของศาลรัฐธรรมนูญและวิธีการของสภาของเราอย่างนี้ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทำเลยครับขอบพระคุณมาก